สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาเดิน ย่านนี้เป็นย่าน Causeway Bay นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นหน้าโซโก้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศหน้าโซโก้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นถนน East Point นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้หน้าโซโก้นะ มีเพลงด้วยจะติดไหมเนี่ย ตรงนี้เป็นถนน ย่าน East Point นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ ยามเย็นนะคะ เดินเลาะเดินเลาะ พามาเดินเลาะย่าน Causeway Bay นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้านะคะ ตรงนี้จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ถ้าตรงไปก็เป็น Lockhart นะคะ ถนน Lockhart เพื่อนๆ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถนน Lockhart ด้านนี้ไม่ทราบเป็นถนนอะไรนะคะเพื่อนๆ จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นด้านหลัง โซโก้นะคะเพื่อนๆนะ บรรยากาศโซโก้ ตรงนี้ถือย่าน Causeway Bay นะคะเพื่อนๆในถนน Lockhart นะคะเพื่อนๆ เป็นแนวยาวเลาะไปเลยนะคะ เดินตรงไปนี่ก็เป็นถนน Lockhart นะคะ จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ ยามเย็นนะคะ พามาเดิน จากตรงนี้ก็เป็นด้านหลังโซโก้นะคะเพื่อนๆ ทางด้านหน้าก็เป็นถนนรถรางนะคะ คนจะเยอะมาก คนก็เดินเยอะแยะนะคะ มีแต่วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่น จะมาเดินแถวนี้นะคะ เยอะ เสื้อผ้าลดราคานะคะเพื่อนๆ ยาวเลยนะคะ ถนนล็อกฮาร์ท เสื้อผ้าลดราคานะคะเพื่อนๆ เดินตรงไปรู้สึกว่าก็จะมีร้านไทยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็ ห้ามรถเข้านะคะ เราจะกักไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นร้านผลไม้ มีรถเมล์เล็ก แคนนอนสตรีทนะคะ ตรงนี้ เลี้ยวทางนี้จะออกไหนอ่ะ ตรงไปนี่ก็เป็น Lockhart นะคะเพื่อนๆถนน Lockhart ดูนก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  คนจะเยอะแถวนี้ มีร้านนะทั้งร้านอาหารเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ ถ้าไปอีกซอยหนึ่งก็ จำไม่ได้นะคะ แต่จำซอยไม่ได้ ว่า เป็นชื่อถนนอะไรจำไม่ค่อยจะได้นะคะเพื่อนๆ สามารถไปออกริมทะเลนะคะ บรรยากาศในซอยถนน Lockhart นะคะเพื่อนๆนี่ไง ใช่ด้วยมีร้านไทย ชื่อว่าร้านขุนทองนะคะเพื่อนๆร้านอาหาร แนวยาวเหยียดเลยนะคะถนน สามารถเดินยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นเลยสะพานออกไปถึงตลาดวันชัยเลยนะคะเพื่อนๆ ร้านไทย บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ เดินประจำนะคะ Yuk Thai มาเดินประจำ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ